ฮัลโหล test test โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่อีซ้าย Studio ใช้คำว่าคุยกันนัดสุดท้าย อ้าวดังหน่อยดังหน่อย อ่าวันนี้เรามาเจอกันนะครับกับนัดสุดท้ายของศึกพรีเมียร์ลีกในสุดสัปดาห์นี้นะครับ สุดสัปดาห์นี้พรีเมียร์ลีกเองมีโปรแกรมเตะพร้อมกันทุกคู่นะครับเก้าคู่ ใช้คำว่า สิบ คู่สิ เออ เพราะมันมีทั้งหมด ยี่สิบ ทีมนะ สิบ คู่ ยี่สิบ ทีมเตะพร้อมกันในค่ำคืนนี้นะครับ ในช่วงเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะ เมื่อวานนี้หลายๆ คนน่าจะทราบนะครับ โอ้โห เรารุ้นเสือเหลือง อูจะเป็นไบโพล่าเอานะ อะไรก็ไม่รู้นะครับ ฟุตบอลบุนเดสลีกาปีนี้นี่ดราม่าสุดๆเลยนะครับ ถือว่าเรียบร้อยนะครับสำหรับบุนเดสลีกาบาเยิร์นมิวนิกพวกเขาครองแชมป์สมัยที่ สิบเอ็ด นะ <laughs> ยังไม่เบื่ออีกนะ สมัยเป็นที่ สิบเอ็ด เป็นที่เรียบร้อยนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นี่คือ ไปพลาดเองนะ ถือว่าทำได้แค่เสมอเท่านั้น ส่วนวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูของศึกพรีเมียร์ลีก ซึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกเองก็ต้องยอมรับนะครับว่าศึกพรีเมียร์ลีกเองมันไม่ได้ดูแบบจืดจาดขนาดนั้นแล้วครับ เพราะว่าแชมป์ยูโรป้ายูฟาแชมเปี้ยนลีกเองเนี่ย พวกเขาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อาจจะลุ้นแค่พื้นที่ตกชั้นกับทางยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ถ้ายังไงก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามให้กับ อีซ้าย Studio ด้วยนะครับ เพราะหนึ่งการติดตามมีคุณค่าสำหรับทีมงานมากนะไม่ต้องรอช้าครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยดีกว่า ก่อนจะไปดูพรีเมียร์ลีกเมื่อวานนี้ครับ รอบเพย์ออฟชิงตั๋วใบสุดท้ายของทางแชมเปี้ยนชิพ แล้วเราได้ทีมที่เลื่อนขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยนั่นลือ นั่นคือลูตันทาวน์นะครับ โอ้โห ต้องยอมรับว่าเมื่อวานนี้พวกเขาต่อสู้กับโคเวนทรีได้อย่างสนุกแล้วก็เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงครับ ในเวลาพวกเขาเสมอกับทางโคเวนทรีหนึ่งประตูต่อหนึ่งสุดท้ายชนะลูกจุดโทษนะหกประตูต่อห้าส่งผลให้ทางลูตันทาวน์นะครับ ขยับขึ้นมาในศึกพรีเมียร์ลีกเป็นทีมที่ สาม นะ สองทีมแรกนั่นคือเบิร์นลี่กับทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ สาม ทีมที่เลื่อนขึ้นมาได้เป็นที่เรียบร้อยตอนนี้เหลือ สาม ทีมที่จะหล่นลงไปใช้คำว่าอย่างนี้เลยนะ สาม ทีมที่จะหล่นลงไปเดี๋ยววันนี้เรามาดูรายละเอียดกันครับว่า สาม ทีมที่จะหล่นลงไปนี่มีใครบ้างนะครับ แต่ที่แน่ๆครับของทางพรีเมียร์ลีกเองสุดสัปดาห์นี้เนี่ยของทาง top four เองไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ เพราะว่าอันดับ หนึ่งถึงสี่ ของทางพรีเมียร์ลีกเป็น สี่ ทีมนี้แน่นอน อาจจะมีสลับอยู่แค่ สอง ตำแหน่งคืออันดับ สาม กับอันดับ สี่ แน่นอนครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิลนะเหตุผลหลักเพราะว่าตอนนี้ยูไนเต็ดเองเตะ สามสิบเจ็ด นัดมีสามมี เจ็ดสิบสอง คะแนน ส่วนนิวคาสเซิลเองเตะจาก สามสิบเจ็ด นัดมี เจ็ดสิบ คะแนน ซึ่งยูไนเต็ดนัดสุดท้ายพวกเขาเจอกับทางฟูลแลมถือว่าเป็นงานหนักเหมือนกันนะครับ เพราะอย่าลืมนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลปกติที่เจอกับทางฟูลแลมหลายๆ คนอาจจะบอกเฮ้ยพี่ นัดก่อนเราชนะ สามหนึ่ง ถูกไหมในถ้วย เอฟ เอ ครับ ในถ้วยพรีเมียร์ลีกเองเราก็ชนะพวกเขาไป สองหนึ่ง แต่ว่า นัดล่าสุดที่พวกเราชนะได้นี่ต้องยอมรับว่าฟูลแลมเขาดีกว่านะฟูลแลมเขามีรูปเกมที่ดีกว่ามีการทำเกมที่ดีกว่าจังหวะขึ้นบอลดีกว่าแต่วันนั้นน่ะมันเหมือนความแค้นเพราะว่าฟูลแลมเองโดนใบแดงไปถึงรวมผู้จัดการทีมนี้สามใบนะมันเลยกลายเป็นว่าจากที่ยูไนเต็ดเองจะแพ้สุดท้ายกลับมาชนะแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในถ้วย เอฟ เอ ครับอันนั้นคือบอลถ้วยนะมันเป็นดราม่าอยู่นะซึ่งนัดนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองพวกเขาเปิดบ้านเจอฟูลแลมเนี่ยสถิติของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองค่อนข้างต้องใช้คำว่าสถิติการเล่นในบ้านนี่ปีนี้คือเยี่ยมยอดเลยนะต้องใช้คำว่าเยี่ยมยอดเลยครับเพราะว่าสถิติสถิติการเล่นในบ้านของพวกเขาเนี่ย win rate ค่อนข้างสูงนะครับส่วนฟูลแลมเองปัญหาหลักๆของพวกเขาคือปัญหาเกมเยือนอย่างเห็นได้ชัดครับในหลายๆนัดฟูลแลมเองที่พลาดจริงๆเหมือนไปเยือนแอสตันวิลล่าก็โดนเยือนลิเวอร์พูลก็โดนแต่ถ้าเล่นในบ้านเนี่ยพวกเขายังสามารถชนะได้นัดล่าสุดเขาเสมอกับทางคริสตัลพาเลซไป สองสอง แต่ฟูลแลมเองไม่ได้มีอะไรที่ต้องลุ้นแล้วนะครับเพราะว่าอันดับในตารางคะแนนเองเนี่ยของพวกเขาเองคือสบายสบายแล้วนะไม่ต้องลุ้นตกชั้นหรือลุ้นพื้นที่อะไรละส่วนของทางนิวคาสเซิลเองนิวคาสเซิลเองวันนี้พวกเขาต้องเจอกับเชลซีซึ่งไปเยือนเชลซีแต่อย่างที่ว่าครับเชลซีเองมันสามวันดีสี่วันไข้นิวคาสเซิลเองมันยังอยู่ในช่วงอารมณ์ที่กำลังคึกคะนองเพราะว่าพวกเขาได้ไปเล่นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบ ยี่สิบ ปีถือว่าการเจอกับเชลซีในชั่วโมงนี้ก็ต้องยอมรับว่านักเตะของทางเชลซีเองขาดที่ยึดเหนี่ยวจิตใจผมยังมองว่าถ้าสองคู่นี้ครับน่าจะออกมาตามแบบคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านยืนพื้นเสมอไม่แพ้แล้วกันนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในบ้านเนี่ยผมมองว่าแมนยูเองจะแพ้ฟูลแลมในบ้านค่อนข้างยากครับออกน่าจะชนะด้วยซ้ำแต่ไม่น่าจะชนะเยอะเหตุผลหลักที่บอกว่าไม่น่าจะชนะเยอะเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนฟูลแลมเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนกันฟุตบอลมันทางเดียวกันครับตำแหน่งมันชนกันโอกาสที่เกมมันจะเปิดแล้วสวนกันไปสวนกันมามันก็จะค่อนข้างยากมันจะเป็นแบบฝั่งหนึ่งขึงฝั่งหนึ่งรับฝั่งหนึ่งได้ขึงบ้างฝั่งหนึ่งรับบ้างจะเป็นทรงนี้ซะส่วนใหญ่โอกาสน่าจะออกแค่เม็ดเดียวเท่านั้นครับแต่ยังมองว่าสุดท้ายยังไงเราก็เชียร์ยูไนเต็ดนะ <laughs> ส่วนนิวคาสเซิลกับเชลซีผมมองว่านิวคาสเซิลดีกว่าครับนิวคาสเซิลการเจอกับเชลซีเองด้วยเงื่อนไขของด้วยสภาพจิตใจ การเล่นเป็นระบบหรือแม้กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับ แผนเองนิวคาสเซิลกับเชลซีใช้ระบบเดียวกันเลยครับ สี่ สาม สาม เหมือนกันเลยแต่เชลซีเป็น สี่ สาม สาม ที่ต้องยอมรับว่าขาดทั้งผู้นำขาดทั้งแนวทางที่ชัดเจนแล้วก็ขาดทั้งโค้ชที่ เขาเรียกว่าคุมเกมได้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 ตามที่ต้องการผมยังว่านิวคาสเซิลน่าจะสามารถชนะเชลซีได้นะปิดนัดสุดท้ายได้อย่างสวยหรูและยูไนเต็ดน่าจะจบอันดับสามนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งที่สนใจจริงๆคือคู่สเปอร์กับแอสตันวิลล่า สเปอร์กับแอสตันวิลล่านี่ต้องใช้คำว่าพอพอสเปอร์กับแอสตันวิลล่าเนี่ยมันลุ้นยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกเพราะในตารางคะแนนสองทีมนี้คือมันใกล้กันมากสเปอร์กับแอสตันวิลล่ามันห่างกันแค่คะแนนเดียวเท่านั้นนะครับด้วยความที่ว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยพวกเขา นำอยู่ตอนนี้มีห้าสิบแปดคะแนนส่วนสเปอร์เนี่ยมีห้าสิบเจ็ดคะแนนซึ่งคู่นี้ใครชนะมีโอกาสนะครับใช้คำว่าแอสตันวิลล่าถ้าชนะพวกเขามุ่งสู่ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกแน่ๆส่วนสเปอร์ถ้าชนะต้องภาวนาให้แอสตันวิลล่าเสมอหรือแพ้เหตุผลเพราะว่าคะแนนของสเปอร์ตามอยู่แต่โอกาสมันดีตรงที่ว่าแอสตันวิลล่าพวกเขาเจอไบรตันอ่าเปิดบ้านเจอไบรตันแล้วอย่าลืมว่าแอสตันวิลล่าไม่ชอบทีมเล่นแบบไบรตันนะไบรตันในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เราสังเกตดีๆครับแอสตันวิลล่าเล่นกับทีมอะไรก็แล้วแต่เจอ สี่ สอง สาม หนึ่ง แอสตันวิลล่าไปไม่เป็นตลอดเลยเพราะอะไรเพราะแอสตันวิลล่าแกเล่น สี่ สี่ สอง สี่ สี่ สอง ของแอสตันวิลล่าแกชอบเกมที่พวกแบบเล่นเกมเปิดใส่คือแลกหมัด แลกหมัดกันเลยอย่ามาเซตบอลใส่ถ้าเซตบอลใส่แอสตันวิลล่าบอกแอสตันวิลล่าไม่เล่นด้วยด้วยสถิติครับแอสตันวิลล่าเจออาร์เซนอลเจอแมนยูเจออาฟูแลมแอสตันวิลล่าเล่นไม่ดีเลยเพราะว่าอะไรสามทีมพวกนี้ใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง หมดเลยต้องดูนะครับว่าการเจอไบรตันวันนี้โดยส่วนตัวผมมองว่าไม่รู้สิดันชอบไบรตันด้วยซ้ำนะผมมองว่าไบรตันด้วยด้วยด้วยความคึกครับเพราะว่าพวกเขาไปสู่ยูโรปาลีกแล้วเดเซบี้เองตอนนี้ก็ได้รับคำชมสุดๆนักเตะหลายๆตัวของไบรตันในฤดูกาลนี้โชว์ฟอร์มแบบเรียกค่าตัวสุดๆนะส่วนแอสตันวิลล่ามันเป็นเกมฉาบฉวยครับวันที่เล่นดีเขาเล่นดีใจหายครับส่วนวันไหนที่ไม่มาเขาเงียบกริบเลยนะคู่นี้ยังเลือกว่าไบรตันเองน่าจะยังดูดีกว่านะครับส่วนสเปอร์นี่แหละหนักสุดผมมองว่าสเปอร์เองพวกเขาเจอกับทางลีดยูไนเต็ดซึ่ง เหนื่อยครับเพราะว่าลีดยูไนเต็ดเองตอนนี้อยู่อันดับสิบเก้าเตะสามสิบเจ็ดนัดมีสามสิบเอ็ดคะแนนลีดเงื่อนไขเดียวของพวกเขาที่รอดตกชั้นคือชัยชนะล้วนๆแล้วลีดเล่นในบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์ครับผมมองว่าวันนี้ลีดเองวิ่งสู้ตายแน่นอนนะครับวิ่งสู้ตายแน่นอนสเปอร์อาจจะใช้คำว่า ฉวยโอกาสจากเกมเปิดของทางลีดยูไนเต็ดนะต้องใช้คำว่าอย่างนี้เพราะว่ายังรู้สึกว่าสเปอร์เองดูดีกว่าลีดยูไนเต็ดด้วยด้วยรูปแบบการเกมสวนกลับด้วยนะครับเพราะว่าลีดยูไนเต็ดเป็นทีมที่หลวมเสมอเมื่อเปิดเกมรุกใส่ <laughs> ใช้คำว่าอย่างนี้ได้ไหมลีดเป็นทีมที่ในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังนี้เสียประตูแบบสุดๆนะครับแล้วสเปอร์แกรอทีมแบบนี้นะเอาจริงๆง่ายๆเลยครับสเปอร์เองโดยปกติแกจะไม่ชอบทีมช้าๆแกชอบทีมที่พยายามเปิดเกมใส่พวกแกเพราะอะไรเพราะถ้าเปิดเกมใส่สเปอร์สเปอร์จะมีโอกาสสวนทันทีคู่นี้ยังมองว่าลีดยูไนเต็ดไม่น่าจะทำอะไรสเปอร์ได้แล้วส่งผลให้ลีดยูไนเต็ดตกชั้นด้วยนะครับสำหรับฤดูกาลนี้นะมันรักพี่เสียดายน้องจริงๆคราวนี้เรามาดูในโซนท้ายตารางครับไหนๆก็พูดเกี่ยวกับโซนท้ายตารางไปแล้วในโซนท้ายตารางเองเนี่ยต้องยอมรับว่าตอนนี้มันพัวพันกันอยู่สามทีมนะครับคือเอเวอร์ตันเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็ลีดยูไนเต็ดซึ่ง เลสเตอร์ซิตี้กับลีดยูไนเต็ดเนี่ยมี สามสิบเอ็ด คะแนนเท่ากัน ส่วนเอเวอร์ตันมี สามสิบสาม คะแนน เอเวอร์ตันพวกเขายืนพื้นครับ ชนะคือจบไม่ต้องลุ้นอะไรเลย ส่วนเลสเตอร์ซิตี้กับลีดยูไนเต็ดเองพวกเขาต้องชนะแล้วแช่งให้เอเวอร์ตัน แพ้ นั่นหมายความว่า โอ้โห ต้องแช่ง คือพูดง่ายๆว่าเอเวอร์ตันตอนนี้เนี่ยจะสะดุดแน่นอนเพราะอะไร มีคนแช่งเยอะมาก <laughs> ทั้งลีดทั้งเลสเตอร์เองต้องแช่งครับ ส่วนลีดน่ะหนักสุดเพราะว่าลีดนอกจากแช่งเอเวอร์ตันไม่พอต้องแช่งเลสเตอร์ด้วยเพราะลีดยูไนเต็ดเองพวกเขาอ่าลูกได้เสียแย่สุด ส่วนการเจอทีมเนี่ยต้องยอมรับว่าเอเวอร์ตันเองเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบ เหตุผลบอกที่เอเวอร์ตันค่อนข้างได้เปรียบเพราะอะไร เพราะว่าเอเวอร์ตันหนึ่งพวกเขาได้เล่นในบ้าน แล้วเจอทีมอย่างบอร์นมัธที่ที่ก็ต้องยอมรับว่าในช่วงหลัง ในช่วงหลังบอร์นมัธเอง แกไม่เอาอ่ะ คือแกผ่านแล้ว แกไม่ตกชั้นแล้ว แกไม่ต้องลุ้นอะไร ทีมมันเล่นสบายสบาย เพราะสถิติของบอร์นมัธสามนัดหลุงพวกไอ้สามนัดหลังไม่ใช่สามนัดหลุงสามนัดหลังพวกเขาแพ้เชลซี สามหนึ่ง แพ้คริสตัลพาเลซ สองศูนย์ แล้วล่าสุดแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยกลายเป็นว่าเอเวอร์ตันเนี่ยดูดีกว่าเพื่อนเลยครับ เอเวอร์ตันเองการเล่นในบ้าน ถ้าพวกเขาชนะได้ทุกสิ่งทุกอย่างคือจบครับ จะส่งให้เลสเตอร์กับลีดยูไนเต็ดตกชั้นทันที ถือว่าดูเปอร์เซ็นต์แล้วเอเวอร์ตันนี่ค่อนข้าง น่าจะน่าจะมีสิทธิ์มีมีภาษีที่สุดแล้วนะ ส่วนของทางเลสเตอร์ซิตี้พวกเขาเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์แฮมครับ ต้องยอมรับว่าเลสเตอร์ไม่ชอบทีมทรงเวสต์แฮมเลยนะเลสเตอร์เองเหนื่อยแน่นอนครับ เพราะว่าเวสต์แฮมในช่วงหลังก็ต้องจะใช้คำว่าอะไรล่ะ เป็นทีมที่ ยิ่งยิ่งเขาเรียกว่าอะไรยิ่งยิ่งรู้ว่าตัวเองรอดแล้วยิ่งเล่นดี แปลกคือเวสต์แฮมยูไนเต็ดสถิติตั้งแต่พวกเขารู้ว่าพวกเขารอดตกชั้นเป็นที่แน่นอนแล้วพวกเขาชนะยูไนเต็ดชนะอักมาในบอลถ้วย ชนะทางตัวลีดยูไนเต็ดนัดล่าสุด ถือว่าเวสต์แฮมเนี่ยคือแปลกนะ เหมือนคล้ายๆว่ามันปลดล็อกไม่อึดอัดแล้ว แล้วก็เล่นสบายครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมยังมองว่าเลสเตอร์ซิตี้การเจอเวสต์แฮมยังยังยังมีความรู้สึกว่าเลสเตอร์ไม่น่าสู้เวสต์แฮมได้ และน่าจะส่งผลให้เลสเตอร์ซิตี้ตกด้วยนะครับ มีโอกาสสูงนะ ส่วนลีดเจอสเปอร์อย่างที่ว่าครับ ลีดเจอสเปอร์เนี่ยบอลมันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าบอลเข้าทางสเปอร์ สเปอร์เองชอบทีมแบบลีดมากครับ ลีดพยายามเปิดเกมใส่เหอะ เปิดหน้ากว้างๆ วิ่ง press หนักๆ เข้าบอลเร็วๆ สุดท้ายโดนสเปอร์สวนหน้าหงายแน่นอน คือทรงมันเป็นอย่างนี้เลยนะ ถือว่าต้องรอดูในช่วงสี่ทุ่มครึ่งเลยนะครับ ส่วนคู่ของทางเซาท์แฮมป์ตันนี่เจอลิเวอร์พูลเองไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ เพราะเซาท์แฮมป์ตันเองเนี่ยตกชั้นไปแล้ว แล้วเล่นบ้านเซาท์แฮมป์ตันน่าจะเป็นนัดส่งท้ายเซาท์แฮมป์ตันน่าจะเต็มที่ ส่วนลิเวอร์พูลเองต้องดูรายชื่อครับ เพราะว่าลิเวอร์พูลไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะ นักเตะหลายๆ คนหน้าตัวหลักอาจจะได้พักนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่สำหรับวันนี้น่าจะสนุกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอ่าง่าย ๆเลยครับ เดี๋ยวตัวคลิปนี้ผมมีแจกเสื้อ ห้า ตัว ตัวนี้เลยนี่เสื้อ อีซ้าย Studio คอกลมเวอร์ชันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้เลยนะ ให้ทายผลพิมพ์ไปในข้อความเลยครับ ให้ทายผลว่า เอเวอร์ตัน เลสเตอร์ ลีด สามทีมนี้ใครรอดตกชั้นครับ ผมแจก ห้า รางวัลเฉพาะคลิปนี้นะ เฉพาะคลิปนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ดูจนจบคลิปจะรู้เลย หรือว่าถ้าใครดูไม่จนจบคลิปเราเลื่อนมาตอนหลังเราก็จะเห็นว่า ผมแจกเสื้อนะ ตัวนี้ได้รับการสนับสนุนวันนี้พี่ที่น่ารักสองคนนะครับทั้งพี่หนึ่งรวมถึงพี่เปิ้ลร่วมสนับสนุนของรางวัลวันนี้มีแจกทั้งหมด สิบห้า ตัวนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะ ใครทายถูกได้รับของรางวัลพร้อมส่งฟรีนะครับ ของในคลิปนี้ ห้า รางวัลนะครับ เอเวอร์ตัน เลสเตอร์ ลีดยูไนเต็ด สาม ทีมนี้ใครรอดตกชั้นแจก ห้า รางวัลนะครับ ส่วนของช่วงบรรยายสดเนี่ย เดี๋ยวผมมีแจกอีก สิบ รางวัล เดี๋ยวไปเจอกันช่วงบรรยายสดนะ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ ให้ให้พิมพ์คำว่าอ่าพิมพ์ชื่อทีมเลยก็ได้ เออ หรือว่าเราจะพิมพ์แบบอีซ้ายสู้ๆ แล้วก็ค่อยพิมพ์ชื่อทีมเลย <laughs> มีไหม อย่างนั้นดีไหม <laughs> เอาพิมพ์ชื่อทีมเลยครับ ให้ลงความคิดเห็นแล้วก็พิมพ์ชื่อทีมมา เดี๋ยวผมหลังจบพรีเมียร์ลีกหลังจบปุ๊บ เดี๋ยวผมจะมาดูข้อความหลังตอบแชทเลย แล้วก็แจกให้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ ห้า รางวัลนะจ๊ะ ส่วนไลฟ์สดอีก สิบ รางวัล แล้วเดี๋ยวเจอกันช่วง สี่ทุ่มครึ่งครับ กับพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายมารุ้นและให้กำลังใจหลายๆทีมที่เราเชียร์กันและที่สำคัญอย่าลืมครับจะถูกจะแพงสีแดงไว้ก่อน <laughs> นี่ใช่หรือเปล่า <laughs> โอเค แล้วเจอกันช่วงบรรยายสดครับ สวัสดีครับผม หมวกไม่มีเนี่ย หมวกเอาไปซักหมด เอาหมวกลูกชายมาใส่เนี่ยเออหนาวหัวสุดๆเลยตอนเนี้ย